สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ YeaSayRuai นะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม เคโยชินจัง Operation Little Helper นะครับทุกคนโอ้โหยโอ้ชื่ออย่างยาววันนี้เราก็จะแบบว่ามาเล่นเกมที่แบบคลายเครียดกันบ้างนะครับทุกคนใช่ครับโอ้มาเล่นกันเลยนี่นะครับอาบน้ำให้เจ้าชิโร่มาเลยชินจังตอนเฮ้ยข้าวมันไก่ตอน มาแล้วโอ้แม่แม่สวัสดีครับแม่ยินดีต้อนรับกลับครับเร็ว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 เออกลับมาแล้วแม่กลับมาแล้วเอาแม่กลับมาแล้วครับโอ้แม่บอกว่าเอออะไรนะอะไรทำไมชิโร่ทำไมตัวดำแบบนั้นล่ะโอ้มันดูสกปรกมากเลยนะลูกโอ้โหสกปรกมากเลยครับ หมาเห่า นะครับเอ้ยเอ้ยชิโนสุเกะอีกแล้วนะโอ้โหโอ้โดนแม่บ่นนะครับอืมได้โปรดเอาแชมพูแล้วไปถูมาแซะโอ้ไม่นะแม่ไม่โอ้ขี้เกียจอาบน้ำให้หมาโอ้โหมาแล้วโอ้หมาตัวเองแท้ๆเลยนะเนี่ยเจ้าเจ้าขาวเจ้าชิโร่โอเคมาอาบน้ำให้ชิโร่ดีกว่ามาโอ้น่ารักมากเลยโอ้ชิโร่น่ารักอ่ะโอ้โหชิโร่ โอ้อาบน้ำให้ชิโร่เลยนี่โอ้นี่นะครับโอ้โหขนขาวๆนี่ดำปิดปีเลยนี่นี่ถูง่ายถูถูถูอะถูเรถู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 โอ้อาบน้ำให้หมาอาบน้ำให้หมานี่นี่นี่จะได้สะอาดนะนี่จะได้ไม่โดนแม่บ่นนี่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 ขัดหัวนี่โอ้ว่าแล้วทำไมชื่อเจ้าขาวขาวทั้งตัวเลยนี่ชิโร่โอ้ถ้าเป็นแกนะจะจะตั้งชื่อว่าโมจินะเฮ้ยโอ้ถ้า YeaSayRuai มีหมาขาวๆตั้งชื่อว่าโมจิเลยนี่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 อืมโอ้ขาวเลยขาวเลยโอ้น่ารักแล้วเริ่มน่ารักแล้ววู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 โอเคโอเคอืมนี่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 เห็บเห็บหมัดอะไรตายหมดนี่เจอสบู่นี้เข้าไปนี่ เอ๊จะเอาไปล้างขี้ทุกวันเลยนี่ โอ้ชิโร่โทษทีนี่อ่ะล้างให้โอ้ห่อเหี่ยวเลยชิโร่ห่อเหี่ยวเลยโอ้โอ้ชิโร่ห่อเหี่ยวมากเลยครับทุกคน นะครับ โอ้น่ารักมากเลยโอ้ขนาดโดนน้ำเปียกๆก็ยังน่ารักอ่ะโอ้โอ้สะบัด กลิ่นหมาเมาโอ้ยเอาละแน่ต่อไปลูกก็จะมาเป่าผมไม่หน่อยนะชิโร่โอ้เป่าผมไม่หน่อยเลยเข้าใจไหมโอ้โอ้เป่าผมเป่าผมไม่ชิโร่นะครับนี่เป่าเป่าเป่า โอ้หน้าชิโร่โคตรปั่นเลยเวลาโดนเป่านี่ โอ้ชอบมากเลยอืมนี่นี่นี่เป่าไว้เป่าเนื้อเป่าตัวนะชิโร่อันนี้นี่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 เป่าหน้าด้วย อุ้ยมีหัวใจออกมาด้วยอืมนี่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 อุ้ยหางหางเฮ้ยหางเหลืออะไรวะเนี่ย โอ้ตกใจหมดเลยนี่นี่เป่าให้เป่าตีนให้ด้วยนี่นี่นะครับน้องๆวิธีอาบน้ำหมาง่ายๆนะครับถ้าบ้านคนไหนมีหมานะครับก็สามารถอาบน้ำให้น้องหมาแบบนี้ได้นะครับนะครับโอ้โหนี่นี่นี่ปั่นปั่นปั่นหน้าหน่อยแกล้งชิโร่แกล้งชิโร่อืมนี่โอ้โหขาวขาวแล้วอืมนี่เรียบร้อยนะครับนี่ไม่เหม็นอีกแล้วนี่น้องหมาขาวเรียบร้อยนะครับเราทำได้โอเคเรียบร้อยเกมแรกผ่านไปแล้วชินจังตอนตักปลาทองกับเนเน่จังโอ้โหจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่ โอ้เนเน่จังเนเน่จังนี่กดเข้าไปเลยโอ้ชิโร่ชิโร่กับชินจังกำลังเต้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย loading oh my god โอ้โห โอ้เป็นเกมที่มันมากเลยนะครับทุกคนเออไม่มีเนื้อเรื่องอ๋อนี่นี่มีเนื้อเรื่องอ๋อนึกว่าไม่มีซะแล้วเออดูดินะชินจังนี่นี่เป็นเพื่อสะสมปลาของฉันเออเราเอามาทำไมหรอไม่รู้เหมือนกันนี่นี่จังเออก็เกี่ยวกับปลาทองไงล่ะชินจังโอ้ปลาทองเหรอโอ้อยากได้ปลาทองจริงๆนะครับโอ้นี่นี่จังจะเอาปลาทองจริงๆมาทำอะไรโอ้เอามาสะสมมาโอ้ my god นะคะเจ้าเอามาสะสมเนี่ยเออช่วยฉันจับปลาทองหน่อยสิชินจัง เออแล้วทำไมต้องชนล่ะโอ้ทำไมต้องฉันเอ๊ะโมโหแล้วนะโมโหแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นพ่อแม่ลูกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยโอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เออเอามาเล่นกันได้สนุกสนุกเลยนะเด็กๆ
โอ้คุณจะตายจะตายแล้ว โอ้นี่มีเต่าด้วยจับเต่าด้วยเหรอโอเคมาจับปลาทองดีกว่าอืมเรื่องจับปลานี่ของถนัดของผมเลยเอองานวัดมีทุกปีอ่ะโอ้ได้แล้วนี่นี่วาคินคืออะไรไม่รู้ไม่ใช่อนาคินนะเอออืมนี่เก็บปลาโอ้อันนี้ได้ชิบุคินนะชูบุคินใช่ไหมไม่รู้นี่อ่าได้แล้วอ่านี่ได้ตัวนึงแล้วเรียวคิน กลายเป็นเกนจิเลยทีเดียวอืม โอเคโอ้ my god โอ้ไปจับเยอะแยะเลยอ่ะนี่นี่ให้เนยจังเอาไปกินด้วยมัน ไม่ต้องเลี้ยงให้เนยจังเอาไปกินเลยเนี่ย โอเคดีโอเคโอเคโคตร dark เลยเอาปลาทองไปกินอืมนี่โอเคเก็บไปนี่มีแต่ตัวขาวๆอยากได้ตัวดำๆบ้างอ่ะมีปลาดำๆไหมขอปลาตัวตัวสีดำๆหน่อยได้ไหมเอออยากได้ปลาตัวดำๆอ่ะนี่โอ้ยเก็บมาได้ตัวเล็กนิดเดียวเองโอ้โหได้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 มามามาโอ้โหล่วงหมดเลยโอ้โหมาเหลืออันสุดท้ายแล้วเพื่อนเพื่อนดูคาดหวังกับเรามากเราก็ต้องแบบว่าเออจับตัวดำๆไม่ได้นะครับตัวดำๆมันหนีเว้ยเอ้ยมันจะหนีไปไหนเว้ยตัวดำๆเว้ยอย่าหนีดิเว้ยเออจับได้แล้วเอ้จับได้แล้วเอ้เรียบร้อยแบล็กเดมคินโอ้โหโอ้ชื่อโคตรเท่เลยเดินนึกว่าอนาคินเออแค่อยู่สูงก็เจอโอ้ยเต่าเต่าเต่าโอ้ยเต่าเคลือบโอ้โหเรนโบว์จับไม่ได้จะได้โอ้โหไม่เต่าด้วยโอ้อยากได้เต่าอ่ะโอ้โหโอ้จับเต่าไม่ได้ เต่าญี่ปุ่นด้วยอ่ะโอ้ร้องเลยเฮ้ยเอาไม่เป็นไรรอบหน้าค่อยมาใหม่แล้วกัน เออเราได้เออภารกิจของเราคือจับปลาทองนี่หว่าลืมไปเต่าช่ำแม่มเออโอ้อะไรนะชินจังจะบอกว่าอะไรวะเอาไม่มีเอาชินจังไม่ได้พูดเลยชินจังเหงื่อแตกอย่างเดียวนะครับอืมขอบคุณนะชินจังโอเค
ชิน
จังตอนตัดหญ้ากับมาซาโอะคุงนี่มาเลยตัดหญ้ากับมาซาโอะคุงแต่ขี้ยาที่สุดในโรงเรียนอย่าว่าอย่างนั้นดิชินจัง เออมาแล้ว เออมาแล้วมาซาโอะคุงระวังโดนตุ๋ยนะไม่ใช่ ชินจังชอบตุ๋ยมาซาโอะคุงนี่โอเคเรียบร้อยมาแล้วเนี่ยชินจังเออทำอะไรอยู่เหรอมาซาโอะคุงเออแล้วไงต่อเนี่ยเออโอ้มันสุดยอดมากเลยอะแล้วมันสุดยอดยังไงวะเนี่ยเอออะไรฉันหยุดมันไม่ได้เลยตอนเนี้ยเออแล้วไงต่อเนี่ยอ๋อกำลังอ๋อมาซาโอะคุงนักตัดหญ้า เอออะไรนะชินจัง มาสโหคุงนะตัดหญ้าเอางั้นเรามาช่วยตัดหญ้าที่สวนสาธารณะดีกว่านะเออชินจังมาช่วยฉันด้วยสิโอ้มาบำเพ็ญประโยชน์นี่เองมาจำกันเลยโอเคมาครับโอ้มาตัดหญ้าใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god เราจะเลือกอันไหนดีนะครับผมเป็นผมผมจะเลือกอันยากๆเลยนะผมจะเลือก new นะครับ new new เอาเลขแปดนี่แหละเออเลขเลขแปดนี่โอเคโอ้โห โอ้ยหญ้าดกมากเลยโอ้โหหญ้าเยอะไปไหนวะเนี่ยโอเคมาตัดหญ้าเลย เออมาตัดหญ้ากันเลย เออพี่ดาราโกจะได้ชมบ้างนี่นี่นี่เก่งมากเลยชินจังนี่ เออมาจะโอ้ยคงจมใจเลยอันนี้ตัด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 อืมโอ้โหต้องระวังดีๆนะเนี่ยเผื่อมีงูนะเนี่ยชินจังนี่โอเค ตัดตัดตัดตรงไหนต่อวะเนี่ยอืมตรงนี้โอเคโอ้โหมันเป็น puzzle นะเนี่ย puzzle โอ้ฝึกฝึกสมองเนี่ยฝึก brain โอ้เรียบร้อยโอเคนะครับโอ้ฟึบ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 นะครับโอ้โห หญ้าหญ้าหญ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะมีต้นไม้เลยโอ้โหโอ้สุดยอดไปเลยนี่คือเด็กห้าขวบที่เก่งที่สุดในโลกเขากำลังตัดหญ้าอยู่ด้วยความทะมัดทะแมงโอเคตัดแล้วตัดแล้วโอ้โหมีตั๊กแตนด้วยนะครับโอ้โหสมจริงสุดๆเลยนี่ครับเง่เก่งมากเลยชินจัง เฮ้ยเราชมได้แล้วมาโอคุงมาช่วยตัดมาสินี่แอนตูโชเลยโอ้แอนตูโชมาโอคุงนะครับโอ้โห มีแอ่งน้ำด้วยโอ้โห my god นะครับจะรอดไหมเนี่ยเออน่าจะรอดแหละนี่ครับเออตัดตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะโอเคเออตรงนี้ก่อนครึ่งหนึ่งก่อนเออตัดไปครึ่งหนึ่งอืมแล้วก็เลี้ยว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  โอเคแล้วก็ เออแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ drift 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 เครื่องตัดหญ้า drift รู้จักไหมนี่มาโซคุงเอ้ยรู้จักสิชินจังนี่รีตัดเลยตัดอืมเรียบร้อยเตียนแล้วเตียนแล้ว เออภารกิจคุณเสร็จแล้วตัดหญ้าเอาไปให้วัวกินต่อได้นะครับสำหรับใครที่ชอบชินจังมากๆเลยครับผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับทุกคนแบบว่ามันมีหลายเกมมากๆเลยนะครับทุกคนนี่มาแล้วนะครับโอ้เจอกับเนเน่จังอีกแล้วโอ้ my god บรีบรีบรีนะครับโอ้ยของกินของกินชอบมากเลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับกีฬาสีนะครับที่โรงเรียนโอ้โห my god เฮ้ยทำไมโรงเรียนไทยไม่มีบ้างวะเนี่ยแต่แบบว่าแข่งกินขนมอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับก็แบบว่ามีแต่แบบระดับความยากมากๆนี่ผมเรียกยากมากๆเลยนะครับอยากรู้จะยากขนาดไหนกันเชียวโอเคมาแล้วนะครับโอ้แล้วคุณครูเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้แข่งกันสองคนอย่างนั้นเหรอสามสองหนึ่ง let go ไปนะครับแข่งกับเนเน่จังเอ้ยเราได้ดีจริงจังไม่รอหรอกนะเก็บขนมปังครัวซองโอ้โหอ๋อเป็นกีฬาที่แบบว่าเด็กอันนี้เขาชอบเล่นกันนะครับทุกคนเออกีฬาไหนวะเฮียนึกไม่ออก ไอชิบหายโอ้ my god โอ้ยโอ้ยเนเน่จังอย่าคิดว่าจะชนะฉันได้นะเฮ้ยเอ้ย โดดโดดโอ้ยโอ้ยกินกินกิน เออขอกินหน่อยนะเนเน่จังขอกินหน่อยนะ เออนี่กิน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 หยุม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 โอ้โห ชินจังไม่ใช่เด็กห้าขวบอีกต่อไปเออถึงเขาจะเป็นเด็กแต่สมองก็เป็นผู้ใหญ่ก็คือชินจังโอ้ไปแล้ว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 โอ้ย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 เก็บเก็บเก็บขนมปังเก็บขนมปังเออกระโดดรึบ กูเชื่อแล้วว่าชินจังนี่ไม่ใช่เด็กห้าขวบแน่นอน โอ้การกระโดดแบบนี้ซูเปอร์โซเยอร์ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะอุ้ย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 สนใจอยู่ข้างหน้าจะชนะหรือไม่อุ้ยชนะด้วยนะครับโอ้ได้กินอิ่มหมีพีมันเลยทีเดียวนะครับชินจังเป็นกีฬาที่ผมชอบมากเลยเนี่ยกินโดดแล้วกินอิ่มเลยดีนะไม่อ้วกแตกอ้วกเตนเฮ้ เอ๊ทำข้าวกับพี่นานาโกะจัง เออมาแล้วเออใช่ไหมพี่นานาโกะจังใช่ไหมพี่นานาโกะว้าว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 เออได้เวลาแล้วครับพี่นานาโกะได้เวลามาทำกล่องข้าวกันแล้วโอ้โหนะครับอูพี่นานาโกะมาทำด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โอ้นี่ชินจังแบบมุ่งมั่นแม่ผมช่วยเถอะเนาะแม่ผมช่วยเถอะเออแล้วไงต่อนะเออได้เลยลูกเต็มพอไม่ดีๆแหละโอเคโอ้ชินจังขอบคุณมากเลยนะเจ๊โอ้โหชินจังโอ้โอ้เจ๊ผมกินเลยเหรอพี่นานาโกะโอ้โหโอ้อะไรนะกินกับผมด้วยเถอะโอ้ไปกับผมเถอะอะไรเนี่ยโอ้โอ้เราจะมาจัดกล่องข้าวกันโอ้มาสนุกกันเถอะโอ้ my god โอ้พี่นานาโกะมาจัดกล่องข้าวกับผมเหรอครับเนี่ยเออได้เวลาเลือกกล่องข้าวของฉันแล้วบริบริโอเคอุ้ยกล่องข้าวมีหลายอันเลยอุ้ยหน้ากากแอคชั่นนี่เฮ้ยฉันเลือกนายหน้ากากแอคชั่นนี่จะชอบหน้ากากแอคชั่นไว้ยังไงก็ต้องได้หน้ากากแอคชั่นแน่นอนโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้โหโอ้ได้หน้ากากแอคชั่นเว้ยเออ lunch box โอ้รู้สึกว่าน่ากินขึ้นมากๆเลยนะเนี่ยโอ้ dessert อะไรเนี่ย lunch box โอ้โหโอ้เอาผลไม้ใส่เข้าไปด้วยนะช่วยจัดกล่องข้าวให้พี่นานาโกะด้วยนะโอ้พี่นานาโกะจะให้ผมจัดกล่องข้าวอย่างนั้นเหรอเนี่ยได้เลยครับโอ้ยไว้ใจผมได้เลยโอ้พี่นานาโกะจะต้องเป็นคนชิมแน่นอนได้เวลาเลือกของอร่อยให้พี่นานาโกะแล้วโอ้โหเป็นบุฟเฟ่ต์นะเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลย let เอา food ได้เลยเฮ้ยเอาอาหารมาได้โอ้โห พี่นานาโกะกินนี่เข้าไปทีแบบอ้วกแตกแน่นอนข้าวทั้งแผ่นเลยครับพี่นานาโกะโอ้โหโอ้โหแม่มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่เอาหมูนี่หมูทอดมานะครับมีอะไรอีกมีไข่นะครับพี่นานาโกะกินไข่ไหมครับนี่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 นะครับนี่น่าจะเป็นไข่ต้มนะครับรักสุขภาพนะครับพี่นานาโกะเขาเป็นผู้หญิงก็ต้องกินมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศกับบรอกโคลีนะครับกินเข้าไปเยอะๆเลยนะครับแต่ชินจังไม่ชอบกินนะครับนี่ไม่เอาพริกหยวกโอ้นี่ผลไม้นี่แม่ปอกไว้แล้วเหมือนกระต่ายเลยนี่อ่ะอันนี้กล้วยใส่เข้าไปใส่กล้วยพี่นานาโกะกินเยอะๆนี่เออนี่ครับกีวีกีวีกีวีนะครับนี่ครับบุรีบุรีแซลมอนก็แตะเข้าไปเออแปะแปะเข้าไปนะครับนี่โอ้โหแม่บอกว่าเออมันเต็มแล้วลูกใส่ไม่ได้นี่ผมใส่บ๊วยเค็มเข้าไปเลยตรงกลางนะครับมันต้องมีบ๊วยเค็มไม่รู้ทำไมอ่ะญี่ปุ่นนะครับเออนี่พี่นานาโกะครับนี่ผมจัดได้แล้วครับนี่เอาเปรียบภาษาใต้เลยเออเออโอ้พี่ก็อยากกินเหมือนกันโอ้ my god โอ้โหมีผลไม้เนี่ยที่พี่อยากกินโอ้โห my god โอ้ยพี่นานาโกะจะได้กินไหมเนี่ยอย่างที่เขาต้องการเนี่ยโอ้โหโอ้ได้สามดาวเลยโอ้สามหัวใจโอ้พี่นานาโกะโอ้มัน perfect มากเลยนี่แหละที่พี่ต้องการโอ้พี่นานาโกะรักสวยรักงามจริงๆได้กินผลไม้เปล่งปลั่งเลยโอเคเราทำได้ มาครั้งนี้เรามาเล่นเกี่ยวกับตู้เกมมาดีกว่าน่าจะสนุกน่าดูโอ้มาแล้วนี่พ่อพ่อชินจังมาแล้วโอเคโอ้ผมอยากได้คันตัมโรโบครับพ่ออ่าได้เลยชินจังพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะโอ้นี่เดี๋ยวพ่อชินจังแบบนี้ใช่ไหมเออแล้วก็อ๋อวิวแล้วผมได้ผมจะได้ของสามอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อโอ้ดูนั่นสิโอ้มีเครื่องดูดฝุ่นคันตัมด้วยนะโอ้ vacuum cleaner เออมันต้องได้หกร้อย point นะมันต้องได้ point น้อยมากๆเลยนะถึงจะได้เครื่องนั้นน่ะเออผมอยากได้นะครับพ่ออะไรนั้นชินสุเกะเรามาช่วยกันได้นะกันดีกว่านะโอเคครับพ่อ โอเคเออเราอยากได้ผมอยากได้คันตัมโรโบอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับมันซุปเปอร์สุดยอดโอเคนะครับโอ้โหคันตัมโรโบนะครับถ้าเล่นสองคนก็เล่นได้นะครับแต่ผมชอบเล่นคนเดียวนี่ก็เล่นคนเดียวเลยนะครับมาแล้วว้าว โอเคนี่ใส่เหรียญเข้าไปเฮ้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  โอ้ตู้เกมตู้เกมคันตัมนะครับโอ้โอ้มาแล้วได้มาแล้วคันตัมโรอืมต่อยหัวนะครับทุบหัวอืมนี่ทุบหัวทุบหัวนี่ทุบหัวเอ้ยเกมเกมตีตุนเกมตีตุนนี่ตีตุนโอเคตีตุนอืมตีตีตีถือดาบก็ตีอันตรายอย่าถือดาบนี่นี่ตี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 อืมนะครับอุ้ยพอยพอยเริ่มมาแล้วพอยเริ่มมาแล้วอุ้ยอุ้ยเวลามันจำกัดด้วยเฮ้ยทำไมเราตีช้าจังวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วต้องได้ต้องได้เครื่องดูดฝุ่นนั่นแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยอยากได้คันตั้มตัวมันเป็นอ่ะอืมนี่นี่ตีตีตีอุ้ยบอสบอสบอสแล้วเฮ้ยบอสแล้วว่าเฮ้ยได้สามร้อยเองบอส battle อีรูชโอ้ my god โอ้นี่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  punch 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 โอ้ punch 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 โอเคโอเคโอ้โหมันกันมันกันมันกันนี่นี่นี่หัวสว่านนี่ตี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 โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเอ๋หัวแหลมนี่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 โอเคนะครับโอ้ตัวแดงระเบิดเลยนะครับโอ้โหเครื่องระเบิดเลยมันร้อนอุ้ยได้หกร้อยแล้วเฮ้ยเราต้องได้คันตัมโรโบแน่ๆเลยโอเคนะครับอืมตีตีตีอืมเริ่มเริ่มเริ่ม Fast Furious เริ่มวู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 โอ้วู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 ตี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 หัวโอ้โอ้ my god โอ้ได้เก้าร้อย point เอ้ยอย่าบอกนะว่าบอสเอ้ยนะครับเราต้องเก็บ point จากบอสนี่แหละนะครับถ้าเราอยากจะได้คันตัมโรโบอืมโอ้แร่แร่โอ้แร่แร่นะครับโอ้ต่อยต่อยโอ้แร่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 ต่อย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 โอ้ยต่อยต่อยต่อยแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟฟ้ามันลัดวงจรแล้วอืมต่อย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 นะครับโอ้โหฮ่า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 ไม่ไหวแล้วฮ่าฮ่าเฮ้ยได้แล้วว้าวเฮ้ยเหลืออีกสี่วิเอ้ยสามวิชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่ทันแน่เลยเอ้ยได้พันสองร้อยแปดสิบเอ้ยได้ได้ไหมเฮ้ยได้พันคันตัมโรโบไหมเฮ้ยได้คันตัมโรโบไหมเฮ้ยได้หรือไม่เฮ้ยจะได้หรือไม่ได้พันสองร้อยแปดสิบ
คุณ
point perfect โอ้ว้าวว้าวเฮ้ยได้อะไรอะได้ตัวอะไรอะแม่เออเราได้ <laughs> กูว่าแล้วเออได้คันตัมโรโบเครื่องดูดฝุ่นเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะโคตรเท่เลยอะเฮ้ยอยากได้บ้างอะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะเอาไว้ดูดในบ้านได้โอ้โห อุ้ยดีกว่าหุ่นยนต์อีกอะเฮ้ยอันนี้ดีเฮ้ยชอบชอบ ชินจังตอนมาหุงข้าวกับหม้อหุงข้าวสนามกันเถอะโอเคหม้อหุงข้าวสนามนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้แหละที่คนตั้งแคมป์เขาชอบเอามาทำกันนะครับโอ้มาแล้วโอ้มาหัวหน้าแก๊งมาด้วย
เอาล่ะทุกคนมาทำข้าวแกงกะหรี่กันดีกว่านะวันนี้มาตั้งแคมป์
ฮูเร่นะครับโอ้โหโอ้ทำข้าวโอ้ทำข้าวเหรอครับโอ้ข้าวแกงกะหรี่เออแล้วมันคืออะไรเหรอครับหัวหน้าแก๊งจะทำยังไงล่ะ
เราก็ใช้อันนี้ไงหม้อหุงข้าวสนามไงนี่
โอ้มันดูง่ายมากเลยนะครับเนี่ยดูเรียบง่ายมากเลยเออโอเคนะครับมันดูแบบว่าเป็นอะไรที่น่าสุดยอดมากเลยนะครับเออ
ใช่แล้วล่ะคาซามาคุง
นะครับหัวหน้าแก๊งนะครับก็บอกว่า
วันนี้เราจะมาใช้ไอ้นี่ทำกันเลยนะครับอืมโอเคเราจะเพิ่มมันจะทำให้ข้าวอร่อยมากขึ้นด้วยนะ
เย้หัวหน้าแก๊งเฮ้ยโอเคมาครับโอ้หัวหน้าแก๊งจะมาโอ้ไม่ใช่เราทำนะครับเราทำเราทำเราทำนะครับนี่เปิดน้ำนะครับแรกเปิดน้ำนะครับเราต้องซาวข้าวก่อนนะครับเอาสิ่งสกปรกออกมาจากข้าววู้ฮู้นะครับพี่นานาโกะรักตายเลยเนี่ยโอ้นี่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 หรือว่าจะเอาใจโกะดีล่ะเฮ้ยคนละจักรวาลเลยอันนี้นี่นี่นี่เทน้ำเทน้ำอันนี้เทน้ำนะครับนี่ซาวแก้วนะครับชินจังหุงข้าวแล้วเราจะได้แบบว่าข้าวที่อร่อยมากขึ้นนะครับโดยการเข้าค่ายครั้งนี้นะครับโอ้อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่โอ้ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งเขาทำอันนี้อร่อยมากเลยนะครับโอ้ยข้าวแกงกะหรี่โอ้ยเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้นะครับแล้วก็ซาวต่อไป
นะครับ
โอเคได้แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็เทน้ำลงไปอีกนะครับที่ครับน่าจะต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะครับเพื่อความอร่อยของข้าวนะครับทุกคนนี่ครับนี่นี่นี่เออค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวข้าวมันจะหกหมดนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินโอเคเรียบร้อยนะครับนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกนะครับนี่ครับเติมน้ำให้เต็มๆเลยนะครับนี่โอ้พอดีเลยนะครับโอ้โห โอ้สุดยอดไปเลยเพราะไปหุงแล้วนะครับทุกคนโอ้โหโอ้อาจารย์ใหญ่มาแล้วหัวหน้าเก่งนะครับ
โอ้เก่งมากเลยนะชินจังสาวข้าวได้สุดยอดไปเลยโอ้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเออเธอมาทำกับครูนะโอ้อะไรนะโอเคได้เวลาแล้วนะชินจังเออตั้งไฟกันเถอะ
โอเคนะครับ โอ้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 ชินจังโอ้โหโอ้ชินจังใช้วิธีโบราณนะครับโอ้จุดไฟจุดไฟ เฮ้ยไฟจะไหม้ป่าไม่ได้ชินจังเลยอย่าทำไฟไหม้ป่านะเว้ยนี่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 อืมนี่ครับอืมปั่นเลยปั่นเลยชินจังเฮ้ยปั่นเลยปั่นเลยอืมโอ้โหเริ่มร้อนได้เริ่มร้อนได้เฮ้ยปั่นเลยปั่นเลยฮึดจำบึดฮึดจำบึดฮึดเจฮึดเจฮึดเจเฮ้ยฮึดจำบึดอาจารย์ใหญ่ดูกลัวๆกันไม่รู้ว่าเออแบบว่าปั่นปั่นไฟไฟไหม้ป่ายุ่งเลยโอ้ยมาแล้ว
โอ้โหนี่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 จุดเลย
ว้าวอาจารย์ใหญ่โคตรเก่งเลยครับโอ้โหโอ้โหจุดไฟแล้วจุดไฟแล้วอืมเรียบร้อยนะครับโอเค
โอ้เท่านี้ก็รอให้มันร้อนอ่ะนะโอเคแล้วก็เราต้องการความร้อนหน่อยๆอะนะโดยการเป่าไฟอะนะโอ้แต่ว่าเออทำให้มันช้าๆหน่อยนะเข้าใจไหมเออมันจะได้แบบว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าฟองมันจะขึ้นมากเกินนะนะ
โอเคโอเคได้เวลาแล้วโอเคพัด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 โอ้ที่พัดหน้ากากไอ้ฉันเนี่ยโอเคแบบนี้ได้
โอ้เด็กสมัยนี้แข็งแรงจังเลยนะ
อาจารย์ใหญ่อ๋อมันจะไหม้ไงอาจารย์ใหญ่เราปั่นแรงเกินโอเคงั้นกลางๆนี่กันนะครับอาจารย์ใหญ่รีบรีบรีบรีโอเคโอเคฟองมาแล้วฟองมาแล้วนะครับโอเคเออทำให้ไฟแรงที่สุดโอเคไฟแรงที่สุด เรีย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 โอเรียเรียโอเคโอเคอู้ไฟแรงแล้วไฟแรงแล้วโอเคนะครับหุงข้าวเสร็จแล้วปึ๊บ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 
โอ้นึกว่าไฟจะไหม้ป่าซะแล้วเอาล่ะนะทุกคนตอนนี้ข้าวก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วมากินกันเลยมากินกันเลยมามามากินข้าวกินข้าว
แต่หัวหน้าแก๊งมันน้อยไปหน่อยนะเนี่ยเอ้ยมันน้อยไปหน่อยได้ไงวะเนี่ยเออถ้าจะอยากกินข้าวให้อร่อยก็ต้องแบบนี้แหละชินจัง
ใช่แล้วล่ะแบบนี้จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศยังไงล่ะ
ภารกิจเสร็จสิ้นคุณได้กินข้าวแกงกะหรี่พร้อมเพื่อนๆอร่อยอร่อย ชมไหมน้ำพริกแคบหมูโอมากาเซียวันนี้เราก็มาพบกับน้ำพริกแคบหมูโอมากาเซียอีกแล้วนะครับทุกคนมีทั้งแบบกระปุกอร่อยแซ่บเหมือนเดิมแล้วก็แบบซองนะครับทุกคนแบบใหม่กินและสะดวกกว่าเดิมเชิญพบกับขนมกรุบกรอบรุ่นแบบใหม่ของโอมากาเซียได้เลยนั่นก็คือ Banana Black Truffle นั่นเองนะครับทุกคนหรือกล้วยฉาบรสเห็ดทัฟเฟิล
หากคุณกำลังแสวงหารสชาติที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อนผมขอแนะนำกล้วยฉาบโอมากาเซียนะครับทุกคน Black Truffle นั่นเองกล้วยฉาบรสเห็ดทัฟเฟิลกินแล้วอร่อยติดใจแน่นอนนี่นะครับนี่ครับสัมผัสคือเราได้กินเลยนะครับกินของกล้วยและเห็ดทัฟเฟิลกินแล้วฟินสุดๆ
หากคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังลำบากขอแนะนำน้ำพริกแคบหมูโอมากาเซียแบบซองน้ำพริกแคบหมูโอมากาเซียแบบซองจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับขอแกะก่อนนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะก่อนอ่านี่นะครับแคบหมูโอมากาเซียแบบซองวู้ฮู้นะครับผมจะกินให้ทุกคนดูนะครับเน่อมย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 มอือ อร่อยเน้นคุณภาพอัพความอร่อยต้องโอมากาเซียเท่านั้นนะครับ